นะครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพามา แกะสลักนะครับดอกกุหลาบนะจาก จากแครอทนะครับตัวนี้นะครับอ่าก็ทำจากแครอทนะครับ ให้ได้แบบนี้เนาะ ก็อันนี้ก็ทำเสร็จแล้วสำเร็จนะครับเดี๋ยว ผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าทำยังไงบ้างนะง่ายๆเองนะครับไม่ยากนะครับอ่า ก่อนอื่นนะครับเลือกแครอทที่หัวมันใหญ่หน่อยนึงแล้วก็มาตัดให้ได้ประมาณท่อนประมาณสักนิ้วนิดๆนะครับนิ้วครึ่งนะ ขนาดนี้นะครับนี่ผมก็ทำแบบนี้ไว้เลยนะครับทั้งหัวหลังจากนั้นนะ นะฮะแบบนี้นะครับ มีดนะครับก็ใช้มีดแกะสลักเนาะตัวไหนก็ได้ที่คุณจะถนัดมือนะครับแต่วันนี้ผมอ่านี่เห็นไหมผ่านการใช้งานมาอย่างสมบูรณ์สมบัตินะครับนี่เวลาแกะสลักนะครับทริคง่ายๆก็คือการจับนะครับก็จับเหมือนปากกาดินสอเนาะจับแบบนี้นะครับนี่นะมันก็จะได้ง่ายนะครับสำหรับเรานะอันนี้ผมจะเทิร์น มีดให้ดูนะครับว่าเกลายังไงนะครับนี่ตัวนี้แบบนี้นะ เกลานะครับแบบนี้นะครับ กลีบดอกกุหลาบนะเราจะขึ้น ห้ากลีบนะโดยธรรมชาติของดอกไม้มันจะเป็นคี่นะครับไม่ใช่คู่เนาะเราก็จะขึ้นแบบห้ากลีบนะครับอ่ะผมจะจับแบบนี้นะครับ มันจะกัดนิดหนึ่งอันนะครับนี่ให้แบบนี้เลย ให้เป็นช่องหนึ่งสองอย่างนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ เอียงมีดสี่สิบห้าองศาลงไปนะครับแล้วก็กดมีดนะครับแล้วก็หัก หักมีดลงแล้วก็หมุนข้อมือนะครับข้างนี้นะครับข้อมือข้างนี้ลงไปนะครับแล้วหมุนข้อมือข้างนี้ลงนะมันจะได้แบบนี้นะก็แบบนี้เลยนะฮะก็ตัด เอียงตรงนี้ปั๊บนะครับก็สะกิดออกเนาะเอียงมีดนี่ก็ได้แบบนี้นะครับกลีบแรกเป็นแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นกลีบที่สองนะครับก็เหมือนกันให้คร่อมระหว่างกลีบนี้นะครับหนึ่งกลีบแล้วก็ไปตรงนี้อีกหนึ่งกลีบกะระยะกะระยะให้ได้ห้ากลีบนะ เห็นไหมแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็เอียงมีดสี่สิบห้าองศานะครับหักข้อมือนะครับ หมุนข้อมือหมุนข้อมือซ้ายหมุนข้อมือขวาลงนะครับก็มีดก็ประจบกันพอดี แบบนี้เลยนะครับนี่ กลีบที่สองนะครับหลังจากนั้นคุณก็ทำไปเลยนะครับอ่า หักปลายมีดได้เลยนะครับนี่ ชั้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่กลีบนะครับ เราจะทำทั้งหมดห้ากลีบนะครับ อันนี้สี่แล้วนะครับ แบบนี้สี่นะ อ่า อันนี้ปั๊บ กัดตัวนี้ปั๊บนะครับ ให้พอถึงที่กลีบที่ห้านะครับ ให้คล่อมระหว่างกลีบที่ห้าชนกับกลีบแรกเลยนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้นะ หลังจากนั้นนะครับ หักปลายมีดลงมา หมุนมือนะครับ หมุนมือด้านซ้าย กับด้านขวานะ อ่า จะได้แบบนี้เลยนะครับ อ่า แล้วทีนี้ก็ตัด สี่สิบห้าองศาลงเอียงนะ ก็จะได้ทรงนี้อยู่นะครับ แบบนี้นะ หลังจากนั้นนะครับ เกลาหนึ่งรอบนะครับ ให้มันอยู่ทรงนะ เป็นรูปของกุหลาบนะ อ่า แบบนี้เลย เห็นไหมครับ จับมีดเห็นไหม เกลาเอาหนึ่งรอบชั้นที่สองให้กลีบตรงก่อนนะครับ เกลาให้ขึ้นรูปได้สวยๆก่อนนะครับ ชั้นที่สองให้กลีบกลีบดอกตรงนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะ อันนี้คือชั้นที่สองนะ หลังจากนั้นนะครับ ต่อจากตัวนี้ตัวนี้ให้สลับวางกลีบดอกไม้นะครับนะกดไปมีดไปตรงมีดนะครับ สี่สิบห้าองศานะครับ แล้วก็หักมือนี่นะเห็นไหม เกลานะลบเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ให้คร่อมระหว่างกลีบนะครับนี่ นี่ครับ ให้คร่อมระหว่างกลีบมันนะ อ่าลงไปนะครับ ตัดสี่สิบห้าองศานะครับ หมุนมือนะครับ มือซ้ายขวาทำงานสัมพันธ์กันเนาะ หมุนซ้ายขวาหักหักมือขวาลงนะครับ หักหมุนซ้ายขึ้นนะ อ่าเห็นไหมครับ เราก็จะพอกลีบสุดท้ายเราก็ต้องให้มันให้มันคล่อมกันไว้นะ เขาเรียกว่าให้มันเป็นเกลียวไปเนาะ ให้มันคล่อมจังหวะเห็นไหม บินนี้อันนี้นี้เหมือนกันหมดนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ อ่าอันนี้ชั้นที่สองนะครับ หลังจากนั้นชั้นที่สามนะ ชั้นที่สามสังเกตว่าตัวนี้เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนะครับ เราเกลาให้เอียงมีดสี่สิบห้าองศานะครับ เข้าหาตัวเรานะครับ ลักษณะของเกสรดอกไม้ก็คือมันจะต้องหุบลงไปนะ มันจะต้องหุบลงนะแบบนี้เลยนะครับ ก็คือว่าเกสรดอกไม้มันจะหุบเข้านะครับ ไม่ใช่บานออกนะ อ่า เห็นไหม ชั้นที่สามเราจะหุบหุบเกสรลงนะครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็สับหว่างเหมือนเดิมนะคะ สับกลีบเลยนะครับ นะนะครับอ่าถ้าช้าหน่อยก็แบบนี้นะครับอ่ะช้าก็ปัดอย่างนี้นะแต่เวลาแกะสลักนะครับก็จะต้องพอเป็นปั๊บเราต้องใช้ความไวนะครับเพราะว่าหนึ่งมือของคนเรามันจะไม่เหมือนกันนะครับจะทำให้ของที่เราแกะช้ำได้เนาะ เพราะก็เป็นการทำแบบง่ายๆนะครับอ่ะชั้นที่สามนะพอชั้นที่สี่ก็เกลาเหมือนเดิมทุกครั้งแต่ให้เกสรมันหุบลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะคะเห็นไหม หุบได้เท่าไหร่หุบนะครับนี่หุบลงไปเรื่อยๆเลยนะครับมันจะซ้อนลงไปเรื่อยๆนะครับเกสรเนี่ยมันจะซ้อนลงไปเรื่อยๆไม่ใช่ให้เกสรโผล่มาข้างบนนะเกสรจะต้องต่ำลงต่ำลงนะครับอ่าซ้อนลงไปข้างล่างเลยนะครับนี่ เห็นไหม ผมก็จะแกะประมาณขนาดนี้นะอ่าเห็นไหม ก็ใช้ความไวนิดนึงเห็นไหมก็ซ้อนลงไปถึงข้างล่างเลยแบบนี้นะครับนี่ก็คือเสร็จแล้วนะ ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะสำหรับดอกกุหลาบนะ นี่ แบบนี้นะ ง่ายๆเองนะครับสำหรับดอกกุหลาบนะอันนี้ก็คือผมแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับก็คือสังเกตว่ากลีบนี้มันจะกลีบแรกจะบานออกกลีบที่สอง จะตั้งขึ้นนะครับกลีบที่สามมันก็จะหุบลงหุบลงหุบลงจนถึงข้างในนะตัวข้างในนี่เลยนะครับเป็นเกสรของดอกไม้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เข้ามาชมนะครับแล้วก็ถ้าชอบนะครับช่วยกดไลค์นะครับ ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็เอาไว้ตกแต่งทำอาหารแล้วก็เอาไว้ตกแต่งต่างๆได้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ